วันนี้เรามาซื้อน้ำที่ร้านแคนดี้นะคะ ที่เตางอยนะ เดี๋ยวเตรียมไปทำ ถุงยังชีพนะคะ แต่เราจะไม่ได้แพ็คเองเพราะว่าให้ทางอำเภอแพ็คไปเลยนะคะ ใครมีความจำเป็นมากน้อยอะไรยังไง ให้ทางอำเภอจัดการค่ะ รอบนี้ทำคลิปมาฝากก่อน ให้พ่อซื้อน้ำ สองพันนะคะ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะได้เยอะไหม ไม่เจ้าเดิน สวัสดี
จ่ายค่าน้ำครับ
ใช่น้ำเยอะเหรอ ดู ดูว่าสองพันจะได้เยอะไหม ถ้าไม่พอก็ต้องเพิ่มอีก แต่เราคงไม่ได้ซื้ออย่างเดียวนะ ซื้อหลายๆอย่างนะคะ วันนี้เราเอาเอาน้ำก่อน พรุ่งนี้ ก็จะขนไข่แล้วก็อย่างอื่นนะคะ ก็จะมีไข่หนึ่งร้อยแผง แล้วก็มีงบซื้ออย่างอื่นสามหมื่นสองพันบาทค่ะ
ครับ
เราจะไม่ได้ทำบุญเลี้ยงคนเอิกกระเลิกอะไรมากมายนะคะ แต่จะนำของ ที่เป็น เอ่อเรียกว่าถุงยังชีพนะ ไปให้ทางอำเภอแจกจ่ายให้กับคนที่ ถูกกักตัวจากโควิดค่ะ คนที่เดือดร้อนนะ สองพันได้กี่แพ็คคะ
ห้าสิบ
ห้าสิบแพ็คเนาะ แพ็คละสิบสองบ่ แพ็คละสิบสองขวดใช่ไหม ห้าสิบสองเป็นหกสิบหกร้อยขวดแม่นบ่น้อเนี่ย คอยคิดถือบ่หกร้อยขวด ก็น่าจะพออยู่ที่ถ้ามันหกร้อยขวดนะก็น่าจะพอแล้วก็เหลือเงินไปซื้ออย่างอื่นด้วยนะคะ นี่ ไม่ได้จัดงานเลี้ยงนะ การทำบุญไม่ต้องจัดงานเลี้ยงก็ได้ค่ะแต่ว่าเราอยากช่วย คนที่กำลังเดือดร้อนอยู่ตอนนี้ ถ้าโควิดหายไปนะเราจะทำบุญให้น้อง สามปีข้างหน้าค่ะแล้วก็เหลืออีกสองปีแล้ว วันนี้เราเอาน้ำไปก่อนพรุ่งนี้ น่าจะมารับไข่ร้อยแผงอีกรอบนึงแล้วก็จะเข้าในเมือง ซื้อพวกมาม่าปลากระป๋อง สิ่งของจำเป็นต่างๆนะคะ นี่ ยังไม่หมดนะใช่ไหมพอยังยังอีกนะ
ห้าสิบแพ็ค
ห้าสิบแพ็คนะ เมื่อวานล้างรถเรียบร้อยเอี่ยมอ่องรถไทยเลย นี่ เพื่อ งานนี้โดยเฉพาะ <laughs> เราจะเข้าในเมืองกันเราจะไปอำเภอ เราจะขนของเข้าอำเภอ ไข่มุกก็เลยต้องสวยๆหน่อย ถ่ายคนอื่นไม่ได้ถ่ายตัวเอง <laughs> เบิร์ดแล้วบอกค่ะ เรียบร้อยนะคะห้าสิบแพ็ค นี่ เราเอาเป็นน้ำขวดเล็กนะคะเพราะว่าขวดใหญ่รู้สึกว่าเราจะเคยซื้อแล้วกินไม่หมดแล้วก็ทิ้งนะคะ
กินไม่หมดครับได้ทิ้ง
กินไม่หมดก็เลยทิ้งครึ่งขวดบ้าง ก็เลยเอาขวดเล็กไปเลยค่ะจะได้กินมาให้หมดจะได้คุ้มค่า เรียบร้อย